สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Pjtheboy อีกครั้งนะครับ วันนี้ช่อง Pjtheboy จะมารีวิวของที่อยู่ในนี้นะครับ เป็นตะกร้าใส่ของแบบของเยอะมาก ก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Pjtheboy ด้วยนะคะถ้าพร้อมเราไปชมกันเลย อันแรกนะครับจะเป็นสีเมจิกใส่ในกล่อง นี่ครับ Little Tree สีพกไปโรงเรียน <coughs> เนี่ยครับจะประมาณนี้ เป็นรูปสัตว์ คือสีของอันเนี้ยมันจะเป็น color pencil 24 สีใช่ไหม แต่ว่ากล่องเห็นมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาใส่เมจิกแทน นี่ครับ ใช้คุ้มค่า เป็นรูปสัตว์ ซื้อที่ DIY นะครับ อันต่อไปอันนี้เป็นกล้องที่เขาส่องเข้าไปด้านในจะเห็นเป็นรูปสัตว์นะครับ อันนี้เป็นรูปปู จะเป็นปูมีสายตรงนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกบเหลาดินสอ มีหลายรูปแบบเลย ก็จะเป็นพวกใส่ของจุกจิกนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเคยเป็นกาชาปองมาก่อน ตัวนี้กระเป๋าตังเรนโยคุนะทุกคนอาจจะเห็นตอนเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปของเรนโยคุไป แล้ววันนี้นะครับ คือมันเป็นการ์ดแถมเสื้อมาริโอนะครับ การ์ดเป็นรูป 3D ก็จะสวยงามหน่อย ใครอยากได้ซื้อใน Shopee นะครับ เป็นชุด ส่วนอันนี้เป็นกล่องใส่กระเป๋าดินสอเอารีเบแบแบบว่างเปล่า เอาไว้ใส่ของเล่นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นกล่องใส่ขนมเยลลี่ครับ ยังหอมอยู่นะครับ นี่ครับ gummy candy ลูกอมรสผลไม้รวม ส่วนนี้ที่ตั้งโทรศัพท์เป็นคล้ายๆเหมือนกับเก้าอี้อ่ะเคยเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นเก้าอี้ก็คนทำก็เข้าใจทำเนาะนี่ส่วนนี้มันจะเป็นพวกรูปวาดของผมครับให้คะแนนเท่าไหร่อย่าลืมโหวตมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือเป็นลายไทยแบบโอ้ก็ม้วนๆไว้ ส่วนอันนี้ ไม่น่าแกะอย่างว้องเลยใส่ไม่ได้ คือมันเป็นไหนเนี่ยเป็นรูปวาดเฉยๆแต่พอได้อยู่ ใช้ได้ พอใช้ได้ นะครับ ต่อไป หนังส่วนอันนี้ มันงับได้เป็นหนังสือการ์ตูน ครอบครัวตึงหนืดฉบับสุดป่วน กวนตึงหนืด ใครเคยอ่านอย่าลืมบอกเลยนะครับเพราะว่าเห็นมีหลาย คนมากที่อ่านคือมันจะเป็น พวกหนังสือ ปกตินะครับสมัยเด็ก ส่วนอันนี้แก่มี ค่าชรามีคุณครับ อันนี้คือปู่ผมให้มา ก็จะเป็นเกี่ยวกับ อ่านอะไรแบบนี้ก็คือสนุกสนานอ่านก่อนนุ่งก่อนนอน ทำบรรยายหลายรสนี่ครับ มีหลายรสชาติเลย นี่เขาไม่ได้ทำล้อเลียนนะครับแต่ว่า คือเป็นเหมือนกับ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรแบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่เอกสารสำคัญจริงหรอกแต่ว่าผมแบบเขียนรายละเอียดไว้ด้านใน จุดบันทึกโอ้ใจเย็นใจเย็น หาไม่เจอเลยหน้าว่าง นี่ครับ แป๊บนึงนะครับโอเค อันนี้จะเป็นสมุด วาดนะครับ เป็นรูปวาดสเก็ตต่างๆส่วนนี้ยังทำได้แค่หน้าเดียวอยู่เลย นะครับ คือเหมือนแบบ ซื้อมาจดเล่นๆผมก็จดของผมไป ส่วนนี้เป็นคลิปบอร์ด คลิปบอร์ดก็จะใส่พวก นี่ครับเป็นซองเอกสาร ผมหนีบไว้ก่อน ฟังสนุกสนาน ฟังดีมีโชค อันนี้เป็นสมุดวาดที่ซื้อจากโรงเรียนมานะครับคือใส่ ของหลายอย่างเลย <coughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดของใส่ในนี้กันนะครับ เราก็จะมาแยกกันก่อนเลยว่า อันไหนควรจะใส่เป็นอันไหนนะครับ รอชมท้ายคลิปได้เลย จะสวยงาม สี Little Tree ไว้ด้านล่าง ตัวสีไว้ด้านบน จัดได้หลายรูปแบบเลย <coughs> รีโนเวท โอเค ส่วนนี้เป็นผู้วาดนะครับ ภาษาอังกฤษไว้ด้านบน ปิดท้ายด้วยรูปวาดเลย ติดอยู่ แค่ได้ถ่ายไว้แล้ว ของใส่ของจุกจิก สำหรับวันนี้คลิปก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ช่อง PJ The Boy ด้วยนะครับ คลิปจบแล้วนะครับ บ๊ายบาย